โอ้ยอีพ่อเอ้ยเป็นจังไดเราเป็นจังไดเราคือ
ผีไห้ก็บ่คา
เป็นจังไดเบิ่งเราเด้อหมอแบ่งเอ้ย
ผีนาก็บ่ข้องผีพี่น้องก็บ่ทันมีแม่นคาหยังน้อบัดนี้
เบิ่งเราเด้
เฮ้ย
เอ้าลำเบิ่งดู โอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดเนี่ย เสียงเบิ่งดูปีนี้
โอ้ยลงมาเยอะพี่หมอเอ้ยลงมาเล่นน้ำกันหรือมันมูน ฟ้อนใส่กัน ลัดเสา
อา
ฟ้อนใส่กันเจ้าเจ้าลัดเสาจังคอยมือ จังคอยมือ ลงมาเยอะพี่หมอเอ้ยลงมาเห็นลงมาเบิง
อา ลงมาลงมา
พี่ให้หาขาพี่หน้าแข็ง บ่
ไปเฮ็ดหยังมันจั่งค่อยมาเฮ็ดกันจั่งซี้ล่ะที่ไร่ที่นา
เม็ดซีรีดูสิ
มิดอีหลี
ห่วย
เป็นช่วงเม็ด
ว้า
อยู่ในอัน
ห่วยมิดเลยนี่
นี่ก็บอกว่า เล่าเป็นว่าว่าเล่า
เราเป็นหยังเราว่าเขาว่าจังไดเฮ็ดผิดแบบใด
เล่าไปเฮ็ดผิด เฮ็ดผิดอยู่ไฮ่อยู่นาเราไปทับตัวนี้
ทับ
เรา
ทับแบบ
ทับ
ไปทับ
ใด
ของทับหยังล่ะทับของ
ไปเต็งมีแนวทับแนวเต็งอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วเด้
เจ้าเฮ็ดหยังมานี่ฮะน้ำเป่ามึงดูนี่
หืม
ขึ้นบ่
เป่าเบิ่ง
ลองเบิ่งไหมรู้เราไปเฮ็ดหยังอยู่ไฮ่อยู่นา
เบิ่งไหมดู
เราไปทับไปเต็งหยังอยู่ไฮ่อยู่นา
นั่นแล้ว
เอาส่องเบิ่งดู
เออ
โอ้ยหนอ นี่บ่พี่ให้เพิ่นหักขาพี่หน้าเพิ่นหักแข้งบ่ ยามมื้อแลงก็ให้ยามมื้อเช้าก็ฮ้องบ่ เอา
<laughs> เป็นจั่งใดล่ะ หือ
เอ๊ะ
เป็นจั่งใด
มันบ่เห็นมันมืดมนอนธการไปเบิด
ห่วย
ติ
หมอเอ้ยเบิ่งดีๆเด้อพ่อข่อยเป็นจังได
ฮ้วย บ่เห็น บ่เห็น
สิแม่นเลาเป็นเบาหวานหรือ
<laughs>
เบาหวานติ
เป็นเบาหวานจั่งใดบ่หนักหวานติน้อ
เบาหวานบวม เบาหวานบวมได้แบบนี้
เบาหวานบวมเด้
อืดแล้วนี่
ติ คันหนักหวานเด้นี่
หนักหวานก็เราแบกแล้วนี่
ติ
อืมแบกเฮ็ดงานโรงงานน้ำตาลติ
มันสิแบกถุงปุ๋ย
<laughs> แบกโรงงานน้ำตาล
แบกหวานแหมหนักหวาน
แบกหวาน อืม
พวก
ต้อง ต้องเบาหวานแม่นบ่
พวกนั้นหนัก ต้องเบาหวาน
<laughs>
นั่นเอาโอ้ย
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อื
บาดนี้
ม
จังแม่นบ่คืน
เป่าดู เป่าดู
เอาลอง
เป่าลองเบิ่ง
เป่าเป่า
เบิ่งใหม่เฮา
ดูบ่เอาน้ำเป่าลองเบิ่งดู
เอ้าบ่เป่ามา
เอาน้ำ เอาน้ำเป่าลองเบิ่งห่าเที่ย
เอาบ่แค้นเป่าเบิ่งดู
เบาหวานสะดุ้ง
เป่าดูเป่าดู
เบาหวานสะดุ้ง เอาเป่าเป่า
น้ำเป่าดู
เป่าเบิ่งเป่าเบิ่ง
เป่าแท้ติ
เออ เอาให้เต็มที่เด้อ ให้เบาหวานสะดุ้งเด้อ <chuckles> ไว้เป่าไว้ไว้อื่นเด้อเนี่ย
อย่าอื่นน้ำมนต์นั่นน่ะน้ำมนต์นั่นเอ้า
บ่มา
บ่มา
โอ้ยบ่คืนแล้ว
เทหมดขวดด้วย
ห่วย บางท่าน
เออ
อืมขนาดโทรศัพท์มายังบ่ติงเลย
บ่จริงบ่ปากบ่
โทรศัพท์โทรศัพท์มา
โทรศัพท์กระดังบ่ติงสิแล้วโอ้ยเราเป็นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มีอยู่มีอยู่มีแนวหนึ่งอยู่
อะไร
นี่อะไร
นี่เราตื่น
โอ้ไปเออไปสิ
ปาดโถ่
ดอกนี่
รับลึกเลยนี่รับลึกเลยนี่
เตือนแท้ๆ
โทรศัพท์มาก็บ่ได้ยินโอ้ยบ่ได้ว่า
แม่มัน เอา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 ตอดังกันเด้อเอาตอดังลองเบิ่ง
อืม หยอดใส่ปากแล้ว
เอาตอดังลองเบิ่งดู โอ้ยมันคืออันน้อยแท้วะ
หยอดเลย
เจ้าหยอดใส่ปากมึงดู
หยอดเลย
ฮะหยอดแต่ปาก
เออน้ำมนต์อมฤตแหละเขาเอิ้นน้ำอมฤตแหละอันนี้
ฮะ
นั่น
คืนเลิกก็เลิกแล้วโอ้ยเขาเขาว่าดังบัดเดี๋ยวนี้
ฮะฮะฮะ
โอ้
โอ้
ย
ย
ขึ้นแล้วโอ้ยเนาะ
โอ้ยเขาว่าดัง
โอ้น้ำอมฤต
น้ำมนต์อมฤต
โอ้น้ำดี
ขึ้นมาแล้วอมฤตตัวนี้
นี่น้ำดีเด้นี่
นางโอน้ำอมฤตเด้น้ำอมฤตโอ้น้ำอมฤตโอ้อมฤต
ไปรู้จักอยู่รู้จักอยู่
อมฤต
อืมอ่านว่าอมฤตเด้อบ่ได้อ่านว่าอมฤตเด้
โอ
โอ้ย
นั่น
เป็นได้กับว่านี่เป็นได้กับว่านี่
้ ไปใส่บัตร
เอาไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ไปใส่บัตร
เอามาแล้วก็ฟ้อนบัดนี้บ่
พอ
เออมาแล้วพุ่น
เอา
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 มึงอย่าหลุดลูกมึงอย่าหลุดมึงอย่าหลุดมึงอย่าหลุด
เอาเอาคือแกงเบ็ด
เข้าต่อซะเนาะเข้าต่อซะเนาะเข้าต่องับไปงับ
เออ
แกงเบ็ดตัวนี้ ซิดเบ็ดตัวนี้
อย่าหลุดลูกอย่าหลุดเนาะ
เอา
น้ำก็ยังก็ยังส่งสวงเสีย
โอ้ยกระน้ำ
มามาจากกงลูกก็จะ
น้ำอมฤตน้ำ
มาจากกงลูกก็สิสี
นั่งน้ำ
เอ้
อมฤตจะเด้
สันในจะกงสิใครคือเมื่อนตาบางขึ้นเนาะ
เอาเอายกขวดเลยเพียงล่ะ
เห็นได้บ่อีจักบ่บ่
แม่นผีหน้ามาอ่ำข่อยอีหลีติ
ยกขวดซะ
เออ
ยกขวดรดดำไปรด
มาจากกงเนี่ย
ง่ายดี อืมให้เพิ่นดำรดเออนั่นง่ายดีเอาดำเอา
อืมหมอหมอ
ปาดพุ่น
เอา บ่ทันเปิด
โอ้ยเปิดก็ได้
ว่าดิ
โอ้ย
<coughs>
เปิดไปล่ะ นี่
โอ้บัดนี้
ไม่เยี่ยม
โอ้ยแค่เปิดฝาโลกก็เปลี่ยน
ไม่เยี่ยมบ่
แค่เปิดฝาโลก เออโอ้ยมาฆ่าเหนียว นึกว่า
โอ้ย
เอา
เออ
เอาพอมาแล้วตัวนี้เอ
หายเงียบเลย
โอ้ยเนาะเจ้าเป็นหยังพ่อใหญ่อ้วนเจ้าเป็นอีหยัง
้ ย พวกกระรุ่นอยู่
หมอแค้นบัตร
หมอแค้นบาทครับ
หมู่ข่อยเฮ็ดทุกสี
หมอลำแบง
ผมเองผม
เออ
สุอัน
เอง
หมอแค้นบัตร
ชูแนวเฮ็ดชูแนวแล้วนี่
เอ
เออ
อ
เจ้าบ่นี่
แม่นข่อยนี่ละ
หอดเบิงหอดซ่อง
หมอลำแบง
เออ
อีพ่อบัว
เออ
แมน
โอ้ยจำได้หมดบาดนี้
ผมนี่ละข่อยนี่ละ
จื้อได้เบิดบ่นี่
เจ้าพาลูกพาเต่ามาอย่าง
ข่อยเซิ้นเพิ่นมาแต่เทิงฟ้าพุ่น
เอา
เอา
จักแล้ว ว่า
เอา
มากันมาละ
เจ้าก็ได้พาลูกพาเต่ามาจังซี่
มาลำปัว
เจ้านอนบ่ลุกข่อยก็มาเฮ็ดตัวเจ้านอนบ่ลุกนั่นน่ะ
ฮะ
เจ้านอนบ่ตื่น เจ้าตื่นคือบ่นอนสั่น
นี่
อืม
เออเนาะ
อืม
ยามกินก็บ่ได้นอนยาม
ยาม
เออ
นอนก็บ่ได้นั่ง
นอนก็บ่ได้กิน
บัดยามตื่นผันบ่นอน
ยามมื่นตาผัดบ่เห็นยามมื่นตาผัดแจ้ง
เจ้ามื่นตาบ่หลับเด้นี่
ผัดหลับตาละมืดไปหมด
นั่น
เอา
นี่ล่ะนี่มื่นตาบ่หลับหลับตาเริ่มมืด
อากาศบ่ดี
ใครอยู
โอ้ยตานาย
่ได้
เฮ้ยนี่ละค่อย
แต่ว่า
ยาวิเศษมา
ยาวิเศษ
เอาน้ำเป่าแล้วก็แล้วเอาหยังเป่าแล้วก็แล้วเลย
น้ำเป่าอีกต่างหาก
นี่เลยน้ำเป่า
นี่ดิ น้ำเป่า
น้ำ
ให้เพิ่นกินเนี่ย
แท้ๆนี่
น้ำอมฤต
น้ำเปล่าอมฤ
น้ำน้ำอมฤตอันนี้
น้ำเป่านี่
อันนี้น้ำอมฤต
บ่แม่นอมฤตบ่แม่นบ่แม่นอมฤตนะ
สวงเศร้าละพ่อเอ้ยขอบคุณหลายๆแล้วพ่อเอ้ยขอบ้คุณลูกเต้า
โอ
สาธุ
ขอบคุณ
ย
สาธุ
ลูกเต้า เอาสันมากสิถือแค่น้ำพร้อมตัวนี้
เอาถือแค่มาพร้อมครับ
ยาวเถอะตัว
ยาวสุดต้องครับ
เฮ้ยก็ โชคดีมีไส้แล้ว
ว้าย เฮ้ยเฮ้ย อาแบงรับไปพอฟังละทำพอฟัง เออ โลกนี้คือโสภาเถอะวะ
<laughs>
เฮ้เฮ้ บ้าไป
ยามสนตยา
เออ
ยามสนตยาเหล่านกกาบินกลับรังเสียงแคนแววดังชวนให้ฉันฟังนะเจ้าเอ๋ยโอละนอนวลเอ๋ยโอละนอละนวลเอ๋ย
ปาด เดี๋ยว
กันลัน
ไม่เอาล่ะ
ปาดสูนไม่ไหวกูสูนไม่หอดขันแปด
แกแกลัน
นี่ว่าขันแปดแล้ว
ขันแปดขันเก้าพอดีนี่พอ
ก็อยู่ประจุดทุ่นเก้าดอก
ใครอยู่ขอยบอกขันยี่สิบมา
เอาต่อ
ไม่เป็นแต่นั่นไม่เป็นแต่รอดนะ
บ่เป็นทางรอดโอ้ยอายเลยอายย้อนหลังด้วยว่ะ
จันลันแกตะละลัน
เฮ้
ลันลันตาตะลุลัน
เฮ้
ลันลันตาตะลุลันลามาฟังเสียงแคนกันเถิดนา
นั่น
แสงเดือนมาเยือนขอบฟ้าส่องแสงมานะเจ้าเอ๋ยโอละนอนวลเอ๋ยโอละนอนวลเอ๋ย
เอาเอาลูกเอาเลยลูกเอาเลย โอ้ย